นี่ครับอยู่วันนี้อยู่ร้านเหมือนเดิมครับร้านไก่เขาสวนกวางครับ ของอ้ายสิงห์ตะวัน คือเก่าแหละเบิ่งดูตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ครับนี่คือเก่าล่ะตอนใหญ่คือตอนน้อย ตอนตอน
ถ้ากินกินหลายคนก็ต้องบอกว่าตอนเล็กหน่อย
<laughs> ตอนเล็ก
บอกตอนเล็กหน่อยให้กินหลายคน
<laughs> นี่ครับโชว์โชว์มื้อนี้มาอุดหนุนไก่เพิ่นจักโตสองโตครับ นี่
นี่แมวชัยจัดไปสองตัวครับ
เอาไปสองตัวครับ ตัวละ
เดี๋ยวแมวชัย
ร้อยห้าสิบบาท ถ้าครึ่งตัวก็เจ็ดสิบห้าบาทครับ อ่า อันนี้แมวชัยมาอุดหนุนอ้ายสิงห์เหมือนเดิมครับ
เสียแมวชัยจัดหนัก
คือเก่าแล้วครับ แซ่บเด้มาย่ำเด็กก็หิวคือเก่าครับบ่พออาทิตย์หนึงต้องหิวได้ต้องได้กินนี่ดี <laughs>
ทีหนึ่งต้องมากิน
ครับ วันนี้เสนอคำว่าตอนตอนก็คือแบบเป็นชิ้นแหล้วครับชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ภาษาอีสานก็ตอนหน่อยตอนใหญ่ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ อยู่กับร้านไก่อ้ายสิงห์ที่เนินกระปอกประจางครับสองตัวมื้อนี้สามร้อยบาทครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางขอบคุณครับ ให้เบิ้งบรรยากาศร้านก่อน นี่ร้านเพิ่นนะครับ นี่นายสิงห์สถานีย่าง นี่ทางบุญมันก็ได้เป็นทางเมียเพิ่นนะครับ ทางเพิ่นขายสำตำฮุงทางบุญล่ะ นี่ อยู่นี่ครับนี่นี่นี่บรรยากาศเนินกระปอกครับ อยู่เนี่ยถ้าเห็นคำว่าแอร์นี่แม่นเลยครับนี่ร้านอยู่ตรงนี้เด้อถ้าผู้ใดที่มาอุดหนุนไก่ย่างเขาสวนกวางเพิ่นครับนี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ